สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวนะคะ ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้า แนวทางเลขเด็ดค่ะ ก็ก่อนที่จะมารับชมแนวทางหวยลาวของวันนี้กันนะคะ ย้อนไปดูแนวทางของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ อย่างที่แอดบอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ว่า แนวทางที่แอดได้วางไว้ของวันที่ สิบสอง เมษายน เนื่องจาก ทางลาวหยุดสงกรานต์นะคะ เลยเลื่อนออกเป็นวันที่ สิบเก้า แอดก็ขอให้แนวทางวันที่ สิบสอง เป็นวันที่ สิบเก้า แทนนะคะ ก็ใช้ชุดเดิมนะคะ อ่ะเรามาตรวจรางวัล ผลการออกรางวัลหวยฮานอยกันก่อนนะคะ ว่าสูตรแนวทางของวันที่ สิบเก้า เนี่ย ออกอะไรแล้วก็เข้าไหม เรามารับชมกันเลยค่ะ เอ่อ งวดวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ ผลการออก รางวัลหวยลาวนะคะ สามตัวบนออก สอง สาม หนึ่ง ล่างออก สาม สอง ค่ะ ก็ บนนะคะ บนหนึ่งมานะ เข้าวิ่งหนึ่ง หนึ่งมาก่อน เข้าวิ่งหนึ่งตัวรองนะคะ ทีนี้ตัวเจาะ สาม หนึ่ง อ่ะ เราก็มาดูตัวเจาะ สาม หนึ่ง กันค่ะ ว่าแอดให้แนวทางมีตัวเจาะ สาม หนึ่ง ไหม อ่า เข้าตัวกันนะคะ ถือว่าเข้านะ ใครรูดก็เข้าเช่นกันค่ะ ใครรูดหนึ่งนะคะ รูดหนึ่งนะ ส่วนล่าง สาม สอง ไม่เข้านะคะ ตัวที่แอดชอบไม่มีนะคะ สาม หนึ่ง ก็หวยลาวนี้ก็ เพิ่งวางครั้งแรกก็ เข้านะคะ คือเข้าวิ่งหนึ่ง แล้วก็เข้าบน สาม หนึ่ง ตัวเจาะค่ะ แต่ออกตัวกลับนะคะ ท่านผู้ชมต้องกลับด้วยนะ ค่ะ อ่า ก็ แปดไม่เข้านะ ไม่มีวิ่งแปด มีหนึ่งมา ก็โอเคนะคะ ก็ยังไงก็ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะ อันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ ก็เข้าก็ถือว่าโชคดีนะคะ ยังโชคดีอยู่ ก็เดี๋ยวเรา มารับชม แนวทางของวันนี้กันต่อเลยนะคะ จะได้รู้ จะได้รู้ว่าแนวทางเน้นวิ่งรูดอะไรบ้างนะคะ แล้วตัวเจาะมีอะไรบ้าง มารับชมกันต่อเลยค่ะ มารับชมแนวทางหวยลาวงวดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันต่อเลยนะคะ เป็นของวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเน้นวิ่งรูดอะไรบ้างนะคะ อ่าแนวทางหวยลาวของวันนี้นะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูดนะคะ เด่นสองรองห้าค่ะ ก็จะมีตัวเจาะทั้งหมด เอ่อ เก้าชุด รวมติดเบิ้ลด้วยนะคะ เป็น สิบเอ็ด ชุดนะ ก็จะมีตัวเด่นสาม ตัวรองสาม ตัวกันสาม และติดเบิ้ลอีกสองชุดนะคะ ตัวเด่นก็มี สองห้า สองเจ็ด สองแปด ตัวรองมี ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ตัวกันค่ะ มี สองหนึ่ง สองสาม และ ห้าแปด ติดเบิ้ล สองสอง กับ ห้าห้า ไว้นะคะ ก็คือเบิ้ลตัวมันเองค่ะ ตัววิ่งนะคะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบตัวเบิ้ลสองตัวนี้ก็ตัวอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าเท่าที่แอดสังเกตก็จะออกเบิ้ลบ่อยเหมือนกันนะคะ ของแนวทางหวยลาวนะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ จะดึงมาจาก เก้า ชุดนี้นะ ไม่รวมเบิ้ลนะคะ ออกมาเพียงแค่สี่ชุดที่ชอบเป็นพิเศษนะคะอ่า สี่ชุดนะคะ มี สองห้า สองเจ็ด ห้าหนึ่ง และ สองสาม ค่ะ ที่แอดชอบเป็นพิเศษนะ ก็ตามนี้เลยค่ะ แนวทางหวยลาวของวันนี้ อ่า แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบแนวทางฮานอย เอ้ย ติด ติดฮานอย แนวทางหวยลาววันนี้นะคะ อ่า แอดก็รบกวนนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ และฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปของแอดกันนะคะ อย่าลืมนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดกันได้เสมอ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ก็ยังไงก็เราก็มาลุ้นกันค่ะว่าแนวทางหวยลาววันนี้ สูตรของแอดเน้นวิ่งรูดตัวเจาะเนี่ยจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ แอดก็ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆปังๆกันอีกนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมและการกดติดตามช่องด้วยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เป็นห่วงนะคะ take care ทุกท่านนะ ขอให้ท่านโชคดีมีชัยและมีโชคลาภกันนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ